คุณหมอครับอาจจะแปลกๆเลยนะครับ เนยอะครับใช้แทนสารหล่อลื่นในการมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมครับ
หมอน้อย Sexology ครับ เนยสามารถใช้หล่อลื่นในการมีเพศสัมพันธ์ได้ในบางกรณีครับ เนยเป็นสารที่ทำมาจากพวกน้ำมันนะครับ หรือนมอ่ะเพราะฉะนั้นมันสามารถใช้ในการมีเพศสัมพันธ์ที่ภายนอกได้ แต่เราไม่แนะนำให้ใช้มีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่แบบเป็นประจำ เนื่องจากว่าเนยอ่ะมันเป็นน้ำมันชนิดหนึ่งว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ล้างออกได้ยาก แล้วก็เป็นสารชีวภาพเนาะเพราะฉะนั้นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียสามารถเจริญเติบโตได้ และการล้างออกก็ไม่ง่ายต้องใช้น้ำสบู่ จะทำให้เสียสมดุลในช่องคลอด นอกจากนั้นเนยหรือน้ำมันเนี่ยสารที่เป็นส่วนประกอบของน้ำมันทำให้ถุงยางอนามัยแตกรั่วได้ครับ เราเลยไม่แนะนำให้ใช้ในการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่เป็นประจำครับ